อัลเลลูยา อัลเล ลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระนางมารีลุกขึ้นรีบไปยังเมืองหนึ่งในแถบภูเขาแคว้นยูเดีย พระนางเข้าไปในบ้านของเศคาริยาและทักทายนางเอลิซาเบธ เมื่อนางเอลิซาเบธได้ยินคำทักทายของพระนางมารี ทันใดนั้นกุมารที่อยู่ในครรภ์ก็โลดเต้นยินดี นางเอลิซาเบธเต็มเปี่ยมด้วยพระจิตเจ้า ร้องเสียงดังว่า เธอมีบุญยิ่งกว่าหญิงใดๆ และบุตรของเธอก็มีบุญยิ่งนัก ไฉนหนอพระมารดาของพระเจ้าจึงอุตส่าห์มาเยี่ยมข้าพเจ้าเล่า เหตุว่าพอคำทักทายของเธอกระทบหู บุตรในครรภ์ของฉันก็โลดเต้นยินดี เป็นบุญของเธอที่ได้เชื่อว่าเหตุการณ์จะสำเร็จตามที่พระเจ้าทรงแจ้งให้เธอทราบ พระนางมารีกล่าวว่า วิญญาณข้าพเจ้าถวายสดุดีแด่พระเจ้า และจิตใจข้าพเจ้าโสมนัสยินดีในพระเป็นเจ้า พระผู้ไถ่ข้าพเจ้า เพราะพระองค์ทรงเหลียวแลความต่ำต้อยแห่งข้ารับใช้ของพระองค์ ตั้งแต่บัดนี้ไปมนุษย์ทุกสมัยจะเรียกข้าพเจ้าว่าเป็นผู้มีบุญ เพราะพระผู้ทรงสรรพานุภาพทรงบันดาลให้เกิดแก่ข้าพเจ้า ซึ่งเหตุการณ์อันยิ่งใหญ่และพระนามของพระองค์นั้นศักดิ์สิทธิ์ พระมหากรุณาของพระองค์แผ่ไปตลอดทุกสมัย โปรดบรรดาผู้มีความยำเกรง พระองค์ทรงยกพระหัตถ์แสดงพระเดชานุภาพ ทรงขจัดผู้มีใจมักใหญ่ใฝ่สูงให้กระจายไป ทรงผลักไสบรรดาผู้ทรงอำนาจออกจากบัลลังก์ และทรงยกย่องคนใจสุภาพ พระองค์ทรงชุบเลี้ยงคนอดอยากให้อิ่มหนำด้วยโภคทรัพย์ และทรงขับเศรษฐีให้กลับไปมือเปล่า พระองค์ทรงเกื้อกูลอิสราเอลผู้รับใช้พระองค์ โดยระลึกถึงพระมหากรุณา ตามที่ตรัสไว้แก่บรรพบุรุษของเรา แก่อับราฮัมและบุตรหลานตลอดไป พระนางมารีได้ค้างอยู่กับนางเอลิซาเบธประมาณ3 เดือน จึงได้กลับบ้าน พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเทอญ เชิญนั่งค่ะ
พี่น้อง วัดป่าพนาวัน ได้ชื่อว่าเป็นวัดแม่พระนะ วัดแม่พระแห่งภูเขากาแมน เวลาที่พูดถึงแม่พระ พ่ออยากจะบอกกับพวกเราว่า พระศาสนจักร ได้ประกาศข้อความเชื่อเกี่ยวกับแม่พระ4ข้อ ข้อที่1แม่พระมารดาของพระเจ้า ได้ให้กำเนิดพระเยซูเจ้า และแม่พระก็ได้ชื่อว่าเป็นมารดาของพระเจ้า พวกเราหลายครั้งก็จะเรียกแม่พระหลายชื่อ เช่นมารดาพระศาสนจักร มารดาพระสงฆ์ มารดาแห่งกระแสเรียกและอื่นๆ ที่พี่น้องสวดกันในเดือนตุลาคมเดือนแม่พระ ดังนั้นเราจึงมีความรู้สึกนะว่า แม่พระเป็นมารดาของพระเจ้า และแม่พระก็เป็นมารดาเป็นแม่ของเราด้วย ข้อความเชื่อข้อที่สองที่พระศาสนจักรประกาศเกี่ยวกับแม่พระก็คือ แม่พระทรงเป็นพรหมจารีเสมอ แม้ว่าแม่พระได้ให้กำเนิดองค์พระเยซูเจ้า แต่แม่พระก็เป็นพรหมจารีเสมอ ก็เป็นสิ่งที่เตือนจิตเตือนใจเราว่า เราทุกๆคน จะต้องเจริญชีวิต ให้วิญญาณของเราสะอาดบริสุทธิ์ ให้วิญญาณของเราเป็นที่ประทับของพระเป็นเจ้าเสมอ ข้อความเชื่อข้อที่3ก็คือ แม่พระปฏิสนธินิรมนเมื่อวานนี้วันที่8ธันวาคม พระศาสนจักรให้เราสมโภชแม่พระปฏิสนธินิรมน ก็หมายความว่าพระเป็นเจ้าพระองค์ สงวนแม่พระ เกิดมาไม่มีบาป แม่พระเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นก็ ทำให้เราเห็นว่า พระเป็นเจ้าได้เตรียม แม่พระ เพื่อให้ พระเยซูเจ้าพระบุตรของพระองค์ได้มาบังเกิดมารับเอาเลือดเนื้อจากครรภ์ของพระนาง เพราะฉะนั้น พระเป็นเจ้าพระองค์ทรงสงวนแม่พระไว้ ให้เกิดมาไม่มีบาป นะเราเรียกว่าแม่พระปฏิสนธินิรมน และข้อความเชื่อข้อสุดท้ายที่พระศาสนจักรประกาศข้อที่4ก็คือ พี่น้องรู้ดีวันที่15สิงหาคมพวกเราชอบแห่แม่พระกัน เราฉลองอะไรครับ แม่พระรับเกียรติ ยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณนะ เหมือนกับว่า พระเป็นเจ้าได้ให้เกียรติมนุษย์สูงสุดก็คือผ่านทางแม่พระ ได้รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทุกคน ว่าเราทุกคนในฐานะที่ติดตามพระเยซูเจ้า เราก็จะได้รับเกียรติ ขึ้นสวรรค์ แม่พระ นำหน้าเราไปก่อนนะ ข้อความเชื่อทั้ง4ข้อนี้พระศาสนาจักรประกาศ แล้วถ้าเราดูชีวิตของแม่พระพี่น้องชอบอะไร นะถ้าพ่อถามพวกเราและตอบในใจตัวเองดูสิ พี่น้องชอบอะไรเวลาที่เราพูดถึงแม่พระ ในส่วนตัวของพ่อ เวลาเป็นเณรเล็กที่บันเนนฟาติมาท่าแร่ ก็มักจะชอบรำพึงไตร่ตรอง แม่พระ ที่พูดกับเทวดากาเบรียล ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าจงเป็นไปแก่ข้าพเจ้าตามวาทะของท่าน เวลาที่พ่อเป็นเณรเล็กพ่อชอบคำนี้ และพ่อก็มักจะเข้าใจเสมอว่าแม่พระเป็นผู้ที่ ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเสมอ เป็นผู้ที่ยึดมั่นในน้ำพระทัยของพระ ก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะเลียนแบบแม่พระ ชีวิตคริสตังของเรา สิ่งที่ เราพยายาม เพื่อที่จะก้าวหน้าในชีวิตคริสตชนก้าวหน้าในชีวิตภายใน ความสนิทสัมพันธ์กับพระ ก้าวหน้าในความศักดิ์สิทธิ์ ก็คือการทำตามแบบอย่างแม่พระ ง่ายๆ ก็คือ พยายามทำตามน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้า พระเป็นเจ้าพระองค์ต้องการอะไรในชีวิตของเราแต่ละวันแต่ละวัน เราจะพยายามยึดมั่นในน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้า พี่น้อง บทพระวรสารวันนี้ หลังจากที่เทวดากาเบรียลมาแจ้งสารแด่แม่พระ และแม่พระก็ได้ตอบแล้ว จงเป็นไปแก่ข้าพเจ้าตามวาทะของท่าน แล้วหลังจากนั้นแม่พระก็รีบลุกขึ้น รีบออกเดินทาง ไปที่แถบภูเขาแคว้นยูเดีย เข้าไปในบ้านของเสคาริยาและก็ทักทายนางเอลิซาเบธ หรือเราเรียกว่าแม่พระเสด็จเยี่ยมนางเอลิซาเบธนะ สิ่งที่เรารู้สึกประทับใจ ในเหตุการณ์นี้ก็คือ นางเอลิซาเบธ ได้ทักทายแม่พระ เธอมีบุญยิ่งกว่าหญิงใดๆ และบุตรของเธอก็มีบุญยิ่งนัก ไฉนหนอพระมารดาของพระเจ้าจึงอุตส่าห์มาเยี่ยมข้าพเจ้า แล้วก็นางเอลิซาเบธบอกว่าเป็นบุญของเธอที่ได้เชื่อว่าเหตุการณ์จะสำเร็จตามที่พระเจ้าทรงแจ้งให้เธอทราบ เราจะเห็นว่าสิ่งที่นางเอลิซาเบธชมแม่พระนั้นก็เป็นสิ่งที่แม่พระเจริญชีวิตอยู่แล้ว คือแม่พระเป็นผู้ที่ทำตามพระวาจาของพระเจ้าทำตามน้ำพระทัยของพระ พี่น้องถ้าเราดูชีวิตของแม่พระ แม่พระได้เจริญชีวิตตามพระวาจาของพระเจ้าจริงๆ เพราะในการให้บังเกิดพระเยซูเจ้า แม่พระไว้ใจในพระทุกอย่าง จะมีอุปสรรค มีความลำบาก หรือจะต้องสู้ทนกับเสียงคำนินทาวิพากษ์วิจารณ์ของชาวบ้านไหม แม่พระอดทนทุกอย่าง ไว้ใจในพระเป็นเจ้า นักบุญยอแซฟจะต้องพาพระเยซูเจ้า พระกุมารและแม่พระหนีไปอียิปต์ หนีการจองล้างจองผลาญของกษัตริย์เฮโรด แม่พระไว้ใจในพระเจ้าทุกอย่าง เสร็จแล้วในงานเลี้ยงงานแต่งงานที่คานา เจ้าภาพหมดเหล้าองุ่น แม่พระก็ไปบอกพระเยซูเจ้า ขอพระเยซูเจ้าได้เมตตาเจ้าภาพหน่อย ช่วยเขาแก้ปัญหานี้หน่อย แล้วพระเยซูเจ้าก็ทวีเหล้าองุ่น เปลี่ยนน้ำให้เป็นเหล้าองุ่น เราจะเห็นว่าจิตใจของแม่พระเป็นแบบนี้แหละ คือเป็นผู้ที่ทำตามพระวาจาของพระเจ้า พระเจ้าสอนยังไง พระเจ้าสอนบอกว่าจงรักพระเจ้าสิ้นสุดจิตใจ และรักผู้อื่นเหมือนรักตนเอง แม่พระก็เจริญชีวิตอย่างนี้ และก็ที่สุด เวลาที่พระเยซูเจ้าถูกตรึงกางเขน แม่พระมีความทุกข์เสียใจ แม่พระเดินไปกับพระเยซูเจ้าขึ้นสู่เขากัลวาริโอ แม่พระรับทุกอย่าง และพยายามที่จะเข้าใจแผนการของพระเป็นเจ้าในการไถ่บาปมนุษย์ เวลาที่ปลดพระศพพระเยซูเจ้าลง แม่พระก็รับศพไว้ทำให้เรารู้สึกว่าแม่พระเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเจ้าทุกอย่าง เป็นต้นในการไถ่บาปเรามนุษย์ แม่พระทำตามน้ำพระทัยของพระ พระเป็นเจ้าต้องการยังไง แม่พระพยายามที่จะสละน้ำใจตนเอง เพราะฉะนั้นพี่น้องนี่แหละคือแบบอย่างของแม่พระสำหรับเรา ดังนั้นพ่อจึงอยากจะบอกกับพวกเราว่าเราทุกๆคนถ้าต้องการที่จะเป็นลูกที่ดีของแม่พระ ก็ขอให้เราพยายามทำตามน้ำพระทัยของพระทุกๆวัน มีสิ่งหนึ่งที่ แม่พระได้ให้แบบอย่างแก่เราคือ แม่พระ เสด็จเยี่ยมนางเอลิซาเบธ แม่พระนำพระเยซูเจ้าไป นะเหมือนกับว่าไปที่บ้านนางเอลิซาเบธก็เอาพระเยซูเจ้าไปด้วย แม่พระไปที่ไหน เอาพระเยซูเจ้าไปนั่นคือพระเยซูเจ้าที่อยู่ในใจของแม่พระ นำเอาความหวัง ความชื่นชมยินดี ความบรรเทาใจไปให้กับทุกคนที่แม่พระพบ เพราะฉะนั้นชีวิตคริสตังของเรานะพี่น้อง ขอให้เราไปไหนก็ตาม ให้เรานำเอาพระพรของพระไปให้คนอื่น ให้เราเป็นเหมือนกับสะพาน เป็นสะพานเชื่อม นำพระพรของพระไปให้คนอื่น เราจะไม่นำความเดือดร้อนไปให้คนอื่น เราจะไม่นำการเบียดเบียน หรือว่าการทำร้ายคนอื่นไปให้คนอื่นแต่เราจะเป็นเหมือนแม่พระคือนำพระเยซูเจ้า สันติสุข ความยินดีความบรรเทาใจไปให้คนอื่น พี่น้องอย่าลืมว่า พระศาสนาจักร สอนว่าเราคริสตชนทุกคนเป็นธรรมทูต พวกเราทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ ทุกคนที่รับศีลล้างบาปแล้ว พระเป็นเจ้าเรียกเราให้เป็นผู้ประกาศข่าวดี พระเป็นเจ้าเรียกเราทุกคนให้เป็นธรรมทูต เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ขอให้อยู่ในใจเรา ให้พี่น้องบอกกับตัวเองว่าผม ฉันหรือว่าหนู มีหน้าที่ประกาศ ข่าวดีมีหน้าที่ประกาศพระเยซูเจ้า มีหน้าที่ที่จะเป็นประจักษ์พยานถึงพระเยซูเจ้า ขอให้เรารู้สึกอย่างนั้น ในการประกาศข่าวดี เราจะประกาศด้วย แบบอย่างชีวิตของเรา เริ่มต้น ในครอบครัวของเราก่อนนะพี่น้อง เรายังไม่ต้องไปคิดถึงคนอยู่ไกล เริ่มต้นในครอบครัวและในชุมชนของเรา นะ เราพยายามที่จะ ประกาศพระเยซูเจ้าด้วยชีวิตด้วยแบบอย่างที่ดีของพวกเรา พ่อก็ทราบว่าหลายๆครั้งพี่น้อง พยายามที่จะช่วยเหลือกันอย่างเช่น ข้างบ้านเรา คุณยาย ชรามากแล้วอยู่คนเดียว ไม่มีลูกหลาน ไม่มีใครดูแล ในชุมชนก็ ส่งข้าวปลาอาหารให้คุณยาย บางครั้งก็ดูแล เจ็บไข้ได้ป่วยในชุมชนช่วยกันส่งโรงพยาบาลนั่นแหละ นี่แหละคือแบบอย่างของแม่พระแหละ คือการที่เราประกาศข่าวดี ด้วยแบบอย่างที่ดี เพราะแบบอย่างที่ดีนั่นแหละที่จะดึงดูด ดึงดูดให้คนอื่นอยากมารู้จักพระเยซูเจ้า บางทีคำพูดของเรานี่อาจจะไม่ดึงดูดคนอื่นมากนัก แม้แต่สิ่งที่พ่อเทศ สิ่งที่พระสงฆ์เทศ อาจจะไม่ดึงดูดใจของพี่น้องมากนัก แต่ทว่ากิจการอันนั้นแหละที่ดึงดูดให้คนมารู้จักพระเยซูเจ้า เพราะฉะนั้นพี่น้องพ่อก็อยากจะให้พวกเราทุกคนนะ ได้เลียนแบบแม่พระในการทำตามน้ำพระทัยของพระ และในเวลาเดียวกันขอให้เราเป็นธรรมทูต เป็นผู้ประกาศข่าวดีด้วยชีวิตแบบอย่างของเรา ที่จะดึงดูดคนอื่นให้ได้มารู้จักพระเยซูเจ้าความรักของพระองค์ ก็ขอพระเยซูเจ้าได้อวยพรให้พวกเราทุกๆคนได้มีความเชื่อความไว้วางใจต่อพระเป็นเจ้ายิ่งวันยิ่งมากขึ้นเหมือนอย่างแม่พระ และขอให้ชุมชนของเราในวัดป่าของเรา